ราคานิ่งสนิท แต่เงินยังไหลเข้าต่อเนื่อง นี่คือตลาดกระทิงหรือหมีกันแน่ เฟดไม่ลดดอกเบี้ย อัตราทุนติดลบ ETF พุ่งแรง ใครกำลังแอบเก็บ bitcoin อยู่เงียบๆ หลังถูกตำรวจฝรั่งเศสเชิญไปคุย พาเวล Durov เดือดจัด เปิดโปงวิกฤตฝังลึกของฝรั่งเศสแบบไม่เกรงใจใคร ตู้ ATM Bitcoin กลายเป็นช่องทางมิจฉาชีพ สหรัฐเริ่มขึ้นแบน ATM crypto ครั้งใหญ่ การชำระเงินด้วย Stablecoin กำลังมาแรง หลิวเฉียงตงเร่งลงสนาม คว้าโอกาสก่อนใคร ลดต้นทุนเพิ่มความเร็วข้ามประเทศ ทั้งฝั่งธุรกิจและผู้บริโภค หลิวเฉียงตงเตรียมบุกตลาด Stablecoin มูลค่าหลายแสนล้าน จากสวรรค์ของนักเก็งกำไรสู่พื้นที่เสี่ยงขั้นสูง การล่มของ pump.fun เป็นอุบัติเหตุจริงหรือ เว็บไซต์ถูกแบน บางคนดีใจ บางคนเสียใจ หรือว่า logic คาสิโนมีมมาถึงจุดจบแล้วจริงๆ รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพฤหัสที่ 19 มิถุนายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV crypto รายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เรามาดูข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันค่ะ ช่วงเช้ามืดของวันนี้ค่ะ ตอนเวลาปักกิ่ง ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจัดประชุมขึ้นอีกครั้ง แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ เพราะไม่มีการขยับอะไรทั้งสิ้น อัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.50% เป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกัน ที่เฟดยังย่ำอยู่กับที่ พาเวลก็ได้ยอมรับตรงๆค่ะว่าแม้อัตราเงินเฟ้อจะเริ่มชะลอตัว แต่ก็ยังไม่มั่นคงพอ จึงไม่กล้าลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป ต้องขอดูสถานการณ์อีกสักพัก ในส่วนของแผนภูมิจุดค่ะหรือ dot plot เฟดยังประเมินว่าจะลดดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในปีนี้ แต่เจ้าหน้าที่ที่คัดค้านการลดดอกเบี้ยค่ะ เพิ่มขึ้นจาก 4 คนในเดือนมีนาคมเป็น 7 คนในตอนนี้ สะท้อนความเห็นที่เริ่มแตกแยกกันจากภายในค่ะสำหรับปี 2026 ค่ะ คาดการณ์ว่าการลดดอกเบี้ยจะถูกลดจำนวนลง และแม้แต่ปี 2027 ค่ะ ก็ยังประเมินแบบอนุรักษ์นิยมสุดๆ เพราะผลกระทบต่อตลาดคือ bitcoin ร่วงลงเล็กน้อยก่อนการประชุม พอประชุมจบก็ดีดกลับ และสุดท้ายค่ะ ก็ทรงตัวแถวๆ 105,000 ดอลลาร์ ตอนนี้ตลาดก็ดูจะหัวใสขึ้นค่ะ ไม่ตื่นตูมเท่าท่าทีของเฟดเหมือนแต่ก่อน นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าถึงจะไม่ใช่ข่าวดีแรงๆ แต่อย่างน้อยก็ให้สภาพแวดล้อมที่มั่นคงต่อสินทรัพย์เสี่ยง ถ้าข้อมูล CPI กับ PCE ในรอบหน้าส่งสัญญาณที่ดี ก็อาจจะมีลุ้นค่ะ ให้ bitcoin ทะลุแนวต้านใหญ่ได้ก่อนสิ้นปี แม้ว่าช่วงนี้ราคา bitcoin จะค้างเติ่งอยู่แถวๆ 105,000 ดอลลาร์ แต่ในเชิงลึกค่ะตลาดกลับเริ่มมีการถอนเงินแบบเงียบๆไปแล้ว มาดูที่ข้อมูลอนุพันธ์กันค่ะ มูลค่าของสัญญาคงค้างหรือ Open Interest ลดลงจาก 37.8 พันล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน เหลือเพียง 33.7 พันล้านค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้หายไปกว่า 11% พูดง่ายๆก็คือภายนอกดูสงบ แต่ข้างในคือเงินไหลออกอย่างเงียบๆ นี่คือสัญญาณของการถอน leverage ค่ะ เพราะคนไม่กล้าเสี่ยงอีกต่อไป ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งเรื่องเศรษฐกิจมหภาคและภูมิรัฐศาสตร์ แม้ราคาจะดูแข็งแรง แต่ไม่มีแรงหนุนใหม่ ภาพรวมจึงเหมือนกับว่าวที่ลอยอยู่กลางอากาศค่ะ พร้อมจะปลิวทุกเมื่อ ช่วงต่อจากนี้คาดว่าราคาจะส่ายไปมาอยู่ระหว่าง 102,000 ถึง 108,000 ดอลลาร์ ใครหวังให้ทะลุแนวต้าน ก็คงต้องรอแรงกระตุ้นใหม่จากข่าวเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน คำแนะนำค่ะ คือการเทรดสายสั้น อย่าถือหนัก รอดูสถานการณ์ก่อน สาย holder ในระยะยาว ให้จับตาดูโครงสร้างของ leverage ถ้าเริ่มพุ่งกลับมาอีก นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าวัฏจักรใหม่กำลังจะมาค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนค่ะ อัตราค่าเงินทุนหรือ funding rate ของ Bitcoin ลดลงอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดค่ะติดลบที่ลบ 0.0027% ซึ่งต่ำที่สุดในรอบเดือน หมายความว่าฝั่ง long หรือฝั่งซื้อไม่อยากเล่นแล้วค่ะ แต่ฝั่ง short กลับยอมจ่ายเพื่อถือสถานะต่อ เงินทุนจาก leverage เลยเริ่มไหลออก พอเห็นว่าตลาดไม่มีแรงพอก็รีบถอนตัวออก แต่ในฝั่งของตลาด spot ค่ะกลับคึกคัก ETF Bitcoin แบบ spot ดูดเงินเข้าอย่างต่อเนื่องมา 8 วันติดกัน แค่วันที่ 18 มิถุนายนเพียงวันเดียวค่ะ ก็มีเงินไหลเข้า 388 ล้านดอลลาร์ ราวกับกำลังลอกข้อสอบ แม้ตลาดฟิวเจอร์จะเย็นลงค่ะ แต่ฝั่งสถาบันกลับซื้อของเงียบๆ แบบไม่ให้ใครรู้ เหมือนละครอเมริกันที่มีแต่พลิกล็อก ในช่วงที่ตลาดรายย่อยเริ่มถอย สถาบันกลับอาศัยจังหวะนี้ค่ะ เก็บของราคาถูกเข้าพอร์ต ETF กลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ของตลาดในเวลานี้ และอาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการฟื้นตัวในรอบใหม่ค่ะ คำแนะนำคือการเทรด leverage ควรลดความเสี่ยง อย่าชะล่าใจกับความผันผวน นักลงทุนระยะยาวถึงระยะกลาง ควรติดตามความเคลื่อนไหวของ ETF และปริมาณการเงินไหลเข้า คำแนะนำค่ะ คือเทรด leverage ควรลดความเสี่ยง อย่าชะล่าใจกับความผันผวน นักลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว ควรติดตามความเคลื่อนไหวของ ETF และปริมาณเงินไหลเข้า ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ที่ดีในการวางแผนค่ะ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ ผู้ก่อตั้ง Telegram พาเวล Durov ค่ะ กลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง และครั้งนี้ค่ะเขาได้เปิดศึกเต็มเหนียวกับฝรั่งเศส ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดค่ะ เขาได้พูดชัดเจนว่าฝรั่งเศสไม่ใช่แค่มีปัญหามาก แต่กำลังก้าวเข้าสู่การล่มสลายของระบบ เขายังไม่เว้นแม้แต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง โดยวิจารณ์นโยบายของเขาค่ะว่า แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยสักข้อ และเขาก็รู้สึกผิดหวังแบบสุดๆ มีดราม่าจนถึงเรื่องควบคุมเสรีภาพค่ะ Durov ได้บอกว่าฝรั่งเศสทำเรื่องเซ็นเซอร์คุมเนื้อหาและกฎระเบียบเข้มขึ้น ทำให้ประเทศไร้ความแข็งแกร่ง มีแต่เปลือก หมดแรงแข่งขัน แถมยังไม่ยอมดำเนินการปฏิรูปอย่างจริงจัง ทิ้งให้คนเก่งหลุดออกจากประเทศ ไปยังศูนย์กลางนวัตกรรมอย่างดูไบ สรุปข้อความของเขาชัดเจนค่ะ ถ้าฝรั่งเศสไม่เปลี่ยนด่วน สังคมใกล้ถึงจุดล่มแล้วจริงๆค่ะ
ข้อความเดือดของ Durov ไม่ได้มาจากลมปากลอยๆ เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งในฝรั่งเศสทวีความรุนแรงขึ้น มีการประท้วงหลายระลอก ตั้งแต่การเคลื่อนไหว เสื้อกั๊กเหลืองที่เรียกร้องความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ และค่าครองชีพจนเกินการควบคุม จนถึงการประท้วงใหญ่จากการปฏิรูปบำนาญแสดงให้เห็นว่าสังคมกำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้ง
August last year, I arrived to Paris and I'm greeted in the airport by a few,
What were you doing here?
I just, for touristic purposes, like I was just hanging around for a couple of days, and then I was supposed to go to Finland after.
Yeah. Yeah.
And I wasn't supposed to stay. There was no business meeting of any kind.
Yes.
And I was greeted by a policeman. They asked me certain questions, asked me to follow them.
ตอนนี้ฝรั่งเศสเจอวิกฤตความปลอดภัยที่รุนแรง ทั้งเรื่องการก่อการร้ายและปัญหาสังคม โดยในปีนี้มีหลายเหตุการณ์สะเทือนใจ เช่นผู้ก่อตั้งเลเจอร์ เดวิดบาลอง ถูกลักพาตัวและถูกตัดนิ้วก่อนได้รับความช่วยเหลือ ครอบครัวของเปียร์โนอิซัส CEO ของเพเมียมถูกทำร้ายในปารีส พ่อของนักธุรกิจ crypto รายหนึ่งต้องถูกตัดขาซ้ายและหนีไปได้อย่างหวุดหวิด ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้อย่างน้อย 24 ราย โดยบางคดีเรียกร้องค่าคุมประพฤติในรูปแบบเงินเข้ารหัสผ่าน crypto ทำให้สังคมตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยของผู้ถือ crypto โดย Durov ได้เตือนว่า ถ้าสังคมยังคงหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง อาจจะนำมาซึ่งความปั่นป่วนหรือถึงขั้นล่มสลาย
การที่ Durov ถล่มฝรั่งเศสอย่างแรงในครั้งนี้อาจจะไม่ได้มาจากการวิเคราะห์สภาพสังคมเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่มีมิติส่วนตัวปนมาด้วย ทำไมเราถึงเชื่อเช่นนั้น เพราะเมื่อคืนของวันที่ 24 สิงหาคมในปี 2024 ค่ะ หลังจากที่ลงเครื่องที่สนามบินเดอบูเกตแถวปารีส เขาได้ถูกตำรวจเชิญขึ้นไปห้องสอบสวน หรือไปดื่มน้ำชากับตำรวจทันที ฝรั่งเศสค่ะได้บอกว่า เทเลแกรมปล่อยเนื้อปล่อยตัว ปล่อยให้พวกที่ใช้แพลตฟอร์มไปทำเรื่องไม่ดีและมีการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องขาดการกำกับดูแลที่เพียงพอ แต่ Durov ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เขาคือตัวแทนแห่งเสรีภาพ ผู้สร้างเทเลแกรมจากนโยบายที่ไม่ยอมประนีประนอมกับความเป็นส่วนตัว เขาเคยขายหุ้น VK และหนีออกจากรัสเซียก่อนหน้านี้ เพียงเพื่อปกป้องข้อมูลผู้ใช้ พอโดนแบบนี้ในฝรั่งเศสมีหวังว่าเขาจะระเบิดแน่นอนค่ะ ด้วยประโยคที่ว่าฝรั่งเศสจะล่มสลาย อาจจะไม่ใช่แค่คำเตือนจากสังคมแต่มีแรงเคืองใจกับการถูกเชิญไปดื่มน้ำชากับตำรวจด้วย คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่า Bitcoin ATM ในอเมริกาจะกลายเป็นตู้กดเงินสดที่เหล่ามิจฉาชีพชื่นชอบที่สุด โดยล่าสุดค่ะจากรายงานประจำปีของ FBI ทำเอาคนตื่นตกใจไปทั่วค่ะ เพราะแค่ในปี 2024 เพียงปีเดียว ก็มีรายงานการหลอกลวงที่เกี่ยวข้องกับเครื่อง ATM เหล่านี้เกือบ 11,000 คดีเลยค่ะซึ่งคิดเป็นมูลค่าความเสียหายสูงถึง 246 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มขึ้นถึง 31% จากปีก่อนด้วยค่ะ โดยสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นค่ะ คือ 2 ใน 3 ของเหยื่อเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี ซึ่งเรียกได้ว่าโจรพุ่งเป้าไปที่กระเป๋าเงินของผู้สูงวัย เหมือนกับการใช้บัตรกดเงินสดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งรูปแบบการโกงก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย เริ่มจากการหลอกลวงทางความรัก กลโกงล่อเหยื่อเชือดหมู หรือแอบอ้างว่าเป็น FBI หรือเจ้าหน้าที่จากสรรพากร จากนั้นค่ะก็แต่งเรื่องให้เหยื่อเชื่อ และรีบไปที่ Bitcoin ATM เพื่อนำเงินสดไปแลกเป็น crypto แล้วสแกน QR Code เพียงครั้งเดียว เงินก็หายวับไปกับตา แล้วเงินหายไปไหน ตำรวจค่ะได้บอกว่ามีความเป็นไปได้สูง ว่าจะถูกโอนไปยังจีน เกาหลีเหนือหรือรัสเซีย ซึ่งแทบจะตามกลับมาไม่ได้เลย ดังนั้นค่ะ อเมริกาจึงเริ่มดำเนินมาตรการอย่างเร่งด่วน เปิดแผนสอบสวนและจัดระเบียบ Bitcoin ATM ทั่วประเทศ เพราะในยุคนี้แม้แต่ตู้ ATM ก็ยังไม่ปลอดภัยเลยค่ะ
เมืองสโปแคน เมืองใหญ่อันดับที่ 2 ของรัฐวอชิงตัน เพิ่งออกกฎหมายสั่งห้ามการใช้เครื่อง ATM crypto ทั้งหมดในเมือง พร้อมระงับการติดตั้งใหม่ทันที และให้เวลาเพียงแค่ 60 วัน เพื่อรื้อถอนเครื่องเดิมราว 50 เครื่องที่ติดตั้งอยู่ โดยพอล ดิลอน สมาชิกสภาเมืองระบุว่า จุดประสงค์ของมาตรการนี้คือเพื่อปกป้องผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเมืองอื่นๆ อย่างสตีลวอเตอร์ รัฐมินนิโซตา ก็เริ่มหารือแนวทางที่คล้ายคลึงกันแล้ว และในระดับประเทศ วุฒิสมาชิกดิกเดอร์บิน ได้เสนอร่างกฎหมาย Genius Act เพื่อผลักดันให้มีกฎระเบียบกลางสำหรับ Bitcoin ATM ทั่วประเทศ โดยสภาเมืองสโปแคนจะติดตามข้อมูลการหลอกลวงต่อไป หากผลลัพธ์ออกมาดี เมืองอื่นอาจจะนำโมเดลนี้ไปใช้ต่อ
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มี Bitcoin ATM มากที่สุดในโลกค่ะ และก็กลายเป็นเป้าหมายของแก๊งมิจฉาชีพ ตอนนี้ค่ะที่เมืองสโปแคนได้เริ่มรื้อถอนเครื่องทั้งหมดแล้ว 50 เครื่อง และต้องถูกนำออกให้เสร็จภายในกลางเดือนสิงหาคมค่ะ ผู้ให้บริการเครื่อง ATM ก็ถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียว เพราะบางรายพยายามหาทำเลใหม่ บางรายก็เร่งพัฒนาระบบยืนยันตัวตนหลายชั้น หรือ Multi-Factor Authentication และหวังจะประคองให้ระบบยังใช้งานได้ต่อไป แต่ในระยะสั้นค่ะ การใช้ ATM เพื่อแปลงเงินสดเป็น crypto นั้น จะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแน่นอน ในขณะที่ตำรวจและองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคกลับดีใจ เพราะพวกเขามองว่านี่คือการตัดทางเข้าของพวกมิจฉาชีพที่ได้ผลดี เมื่อเงินสดเข้าสู่ระบบไม่ได้ กลโกงก็ยากที่จะเดินต่อ แต่หากในอนาคตรัฐหรือรัฐบาลออกกฎหมาย KYC หรือการยืนยันตัวตนที่เข้มข้นขึ้น เมืองสโปแคนก็อาจจะพิจารณาเปิดให้ใช้เครื่อง ATM ได้อีกครั้ง แต่ในตอนนี้ค่ะก็ต้องสั่งปิดไปก่อน เพื่อรอดูว่าจะป้องกันอาชญากรรมได้หรือไม่ โดยไม่บั่นทอนนวัตกรรมมากจนเกินไป ย้อนกลับไปในปี 2014 ค่ะ บริษัท Tether ที่อยู่ภายใต้ Bitfinex เป็นผู้ริเริ่มเปิดตัวเหรียญ USDT ที่ผูกค่าไว้กับดอลลาร์สหรัฐ นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุค Stablecoin ค่ะ และต่อมาในปี 2018 ค่ะ บริษัท FinTech สัญชาติอเมริกาอย่าง Circle ก็จับมือกับ Coinbase เปิดตัว USDC จนกลายเป็นเหรียญขวัญใจของนักลงทุนรายใหญ่ กระทั่งในปี 2023 ค่ะ มูลค่ารวมของตลาด Stablecoin พุ่งทะลุ 130,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็น1ใน 10 ของตลาด crypto ทั้งหมดค่ะ ล่าสุดในปี 2025 ก็มีรายงานว่าตัวเลขนี้พุ่งทะลุ 250,000 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วค่ะ และเมื่อสภาคองเกรสสหรัฐผ่านร่างกฎหมาย Genius การแข่งขันในตลาด Stablecoin ก็ยิ่งดุเดือดมากขึ้น เหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีก็ได้กระโจนเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งกันอย่างบ้าคลั่ง แวดวงของการจ่ายเงินข้ามพรมแดนเองก็ไม่ยอมตกขบวนเช่นกันค่ะ ต่างก็เตรียมตัวเปิดศึกกันอย่างเต็มที่ ฮ่องกงกำลังจะบังคับใช้กฎหมาย Stablecoin ฉบับใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ และ Ant Group ก็เป็นเจ้าแรกๆค่ะที่ขยับตัว โดยส่งบริษัทในเครืออย่าง Ant Technology และ Ant International ยื่นขอใบอนุญาตในฮ่องกงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดค่ะ ริชาร์ด หลิว ผู้ก่อตั้ง JD.com ก็ได้ออกโรงเปิดตัวไม้เด็ดลั่นกลองศึกเองกับมือเลยค่ะ
หลิวเฉียงตงผู้ก่อตั้ง JD.com เผยว่า บริษัทเตรียมยื่นขอใบอนุญาตออกเหรียญ Stablecoin ในประเทศที่มีสกุลเงินประจำชาติหลักทั่วโลก พร้อมแผนเปิดตัวเหรียญแบบ Global Issuance หรือการออกเหรียญทั่วโลกโดยตรง ซึ่งเขาตั้งเป้าว่าจะลดต้นทุนการชำระเงินลง 90% และย่นระยะเวลาการทำธุรกรรมให้เหลือเพียงแค่ 10 วินาที โดยในเฟสแรกเหรียญ Stablecoin ของ JD จะเน้นการใช้งานในภาคธุรกิจเป็นหลัก โดยเน้นไปที่การชำระเงินแบบ B2B หรือ Business to Business และในอนาคตอาจขยายสู่การใช้งานในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคทั่วไป ซึ่งจริงๆ แล้วหลิวเฉียงตงเคยเล็งเห็นศักยภาพของ Bitcoin ในฐานะทองคำดิจิทัลมาตั้งแต่ปี 2012 ตอนที่ราคา Bitcoin ยังอยู่แค่ 14 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
请问你有没有赶上那个很潮很潮的，比如说炒炒比特币什么的呀？
啊，还没有，我从来没炒过股票什么之类的，
比特币不是股票。
就是诸如此类这种虚拟的金融类操作啊等等之类的。
比特币是一种虚拟的货币，我很好奇，京东会不会有一天会接受比特币呢？或者说创造自己的这种虚拟货币或者金融的概念呢？
这个呢，我觉得还是要靠消费者，只要是网友接受了，我们就可以接受。在美国其实已经可以买机票了，现在比特币。
特别的有。
ที่จริงแล้ว JD.com ได้ปูทางเข้าสู่โลกสกุลเงินดิจิทัลอย่างเงียบๆมานานแล้ว ตั้งแต่ปี 2021 บริษัทได้เริ่มทดลองใช้เงินหยวนดิจิทัลหรือ DCEP ในการจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน ชำระเงินระหว่างองค์กร และทำธุรกรรมข้ามธนาคาร ในเดือนกรกฎาคมปี 2024 บริษัทในเครือ JD Chain Technology ฮ่องกงได้เข้าสู่ Sandbox สำหรับโครงการ Stablecoin ของฮ่องกงพร้อมแผนออกเหรียญที่ผูกค่าแบบ1ต่อ1กับดอลลาร์ฮ่องกง เหรียญนี้จะออกบนบล็อกเชนสาธารณะหรือ Public Chain โดยมีสินทรัพย์สำรองอยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันการเงินที่มีใบอนุญาตอย่างเป็นทางการ และมีระบบการเปิดเผยข้อมูลและตรวจสอบบัญชีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจในเรื่องของความโปร่งใสและความปลอดภัย
ตอนนี้คงไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วค่ะว่า Stablecoin ไม่ใช่แค่ตัวประกอบ แต่กลายเป็นพระเอกเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้ว การที่ริชาร์ดหลิวออกมาประกาศชัดว่า JD จะยื่นขอใบอนุญาต Stablecoin ระดับโลก และจะรุกทั้งตลาดองค์กร B2B และผู้บริโภค C2C นั้น บ่งชี้อย่างชัดเจนถึงความทะเยอทะยานค่ะ ว่ากำลังเล็งบัลลังก์เจ้าพ่อแห่งวงการชำระเงินระดับโลกอยู่ และในเมื่อวันนี้การค้าระหว่างประเทศเริ่มขยับไปในทิศทางลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ ประกอบกับปัญหาเดิมๆ อย่างการโอนเงินข้ามประเทศ ที่ทั้งช้าและค่าธรรมเนียมแพง ทำให้กระแสการชำระเงินด้วย Stablecoin นั้นเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แต่แม้ว่า Stablecoin จะดูหอมหวานขนาดไหน กฎระเบียบในแต่ละประเทศก็ยังคงมีความแตกต่างและซับซ้อนมากเช่นกันค่ะ หาก JD อยากให้เหรียญของตัวเองบินได้ทั่วโลกจริงๆ ก็อาจจะต้องฝ่าด่านกฎหมายอีกหลายขั้นให้ได้ก่อนค่ะ Pump.fun เคยถูกมองว่าเป็นโรงงานปั๊มเหรียญมีมแห่งระบบนิเวศโซลาน่าค่ะ ใครมีแค่ไม่ถึง 2 ดอลลาร์ ก็สามารถสร้างเหรียญมีมของตัวเองได้ภายในไม่กี่นาที แถมถ้าโชคดีก็อาจจะติดกระแสไวรัลแบบ FOMO แล้วราคาพุ่งขึ้นทันตา เรียกได้ว่าสวนสนุกของโลก crypto ก็ไม่เกินจริงค่ะ การสร้างเหรียญที่นี่ไม่ต่างจากการทอยลูกเต๋าเลยค่ะ เพราะบางคนก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืน แต่ฝันหวานนั้นก็อาจจะจบลงได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้แพลตฟอร์มแทบจะกลายเป็นพื้นที่ร้างแล้วค่ะ ศาลในนิวยอร์กได้ยื่นฟ้องแบบรวดเดียวหลายคดี ส่วนบัญชีทางการของ pump.fun บนแพลตฟอร์ม X ก็ถูกแบนแบบถาวร ไม่สามารถโพสต์หรือสื่อสารใด ๆ ได้อีก จากวันที่ทำเงินได้มหาศาล กลายเป็นวันที่ถูกลากขึ้นศาล การล่มสลายของ pump.fun กลายเป็นเหมือนหมัดหนักที่ฟาดใส่ผู้ที่เล่นมีมคอยทั่วทั้งวงการ คำถามค่ะ คือการล่มสลายของแพลตฟอร์มนี้คือสัญญาณฟองสบู่แตก หรือเป็นแค่การ rebrand ของคลื่นเก็งกำไรรอบใหม่ ในชื่อใหม่ มีมคอยเป็นแค่เรื่องตลกของโลก crypto หรือว่าเรายังไม่เข้าใจมันจริงๆ ในฐานะที่เป็นตรรกะใหม่ของการเงิน
But pump.fun had everything necessary for the dark web to exist here above the surface, so exist it did. As it stands, with the feature taken offline, they might be okay, but there's a very real chance that
บัญชีทางการของ pump.fun บนแพลตฟอร์ม X รวมถึงบัญชีส่วนตัวของผู้ก่อตั้ง อย่างอารอนโคเฮน ถูกแบนถาวรเรียบร้อย และนี่ไม่ใช่แค่กรณีเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ของ X ที่พุ่งเป้าไปยังบัญชีที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์มีมคอยโดยเฉพาะ สาเหตุของการแบนอาจมาจากหลายปัจจัย เช่นการใช้ API ร่วมกัน หรือ API จากตลาดมืดในการควบคุมบอทเทรด การละเมิดข้อตกลงการใช้งานของแพลตฟอร์ม หรืออาจเป็นการที่ X ตัดสินใจตัดหางปล่อยวัด pump.fun เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางกฎหมายจากคดีความที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้
การล่มสลายของ pump.fun ทำให้คนในวงการแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนค่ะ ขั้วหนึ่งก็ดีใจสุดๆ ถึงขั้นตบมือเฮ และบอกว่าแพลตฟอร์มนี้เปรียบเสมือนปลิงดูดเลือดบนบล็อกเชนที่แย่งความสนใจจากโปรเจกต์ดีๆไปหมด การที่มันปิดตัวลงคือเรื่องดีต่อสุขภาพของตลาด แต่อีกฝั่งกลับคร่ำครวญค่ะ ว่าคาสิโนที่รักของฉันหายไปแล้ว แล้วต่อจากนี้จะเอาอะไรให้ปั่นล่ะ แม้จะเป็นแพลตฟอร์มเหรียญมีม แต่ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน pump.fun ก็กลายเป็นแหล่งรวมโปรเจกต์ลวงโลกจำนวนมาก และยังปั่นกระแสสงครามระหว่างบล็อกเชน ระหว่างโซลาน่าและอีเธเรียมให้ดุเดือดยิ่งขึ้น ตอนนี้ค่ะ โดนทั้งฟ้องจากศาลจนสะบักสะบอม แถมยังโดน X แบนบัญชีอีก คือทั้งสายฟ้าฟาดและแพลตฟอร์มตัดขาดพร้อมกันแบบ double shock เลยค่ะ จนเกิดคำถามที่ว่าการล่มสลายของ pump.fun ในครั้งนี้ กลายเป็นการล้างพิษให้ตลาดอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือเราทุกคนยังแอบติดใจความเร้าใจแบบพนันเสี่ยงๆแบบนี้อยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ความเป็นการพนันของมีมคอยอาจจะไม่ใช่พฤติกรรมของนักลงทุน แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ในโลกของ Web3 ไปแล้วหรือเปล่า
ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump โพสต์เตือนบนโซเชียลมีเดียอีกครั้ง โดยกล่าวว่า คุณสายเกินไปแล้วพาเวล คือคนที่แย่ที่สุด เขาเป็นคนโง่จริงๆ และกำลังทำให้สหรัฐสูญเสียเงินนับหมื่นล้านดอลลาร์ เมื่อไม่นานมานี้ CZ อดีต CEO ของ Binance โพสต์บนแพลตฟอร์ม X ว่า มนุษย์ยังไม่สามารถมีชีวิตเป็นอมตะได้ ดังนั้นแพลตฟอร์ม crypto ทุกแห่งควรมีฟีเจอร์พินัยกรรม เพื่อให้เมื่อเจ้าของบัญชีไม่อยู่แล้ว ทรัพย์สินดิจิทัลก็จะถูกกระจายไปยังบัญชีที่กำหนดไว้ล่วงหน้าตามสัดส่วนที่ระบุไว้ บริษัทปัญญาประดิษฐ์ xAI ของอีลอน มัสก์กำลังเผชิญหน้ากับคดีความหลังจากใช้กังหันก๊าซในศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ในเมืองเมมฟิส ตามประกาศอย่างเป็นทางการ Coinbase ได้เปิดตัว Coinbase Payment ระบบการชำระเงินด้วย Stablecoin สำหรับแพลตฟอร์ม e-commerce รองรับการซื้อขาย USDC แบบ Real Time ตลอด 24 ชั่วโมง โดยสร้างขึ้นบนเครือข่าย Base มีรายงานว่าแก๊งอาชญากรรมที่มีการจัดตั้งในอังกฤษกำลังหันมาใช้วิธีฟอกเงินโดยการซื้อเหรียญทองคำ ทองแท่ง หรือเกล็ดทองคำมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตามบนบล็อกเชนของ crypto เคอเรนซี
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก และรายการ BTV Insight ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้าน crypto มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ และทุกคนอยากให้เราเชิญใครมาพูดคุยกันอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ